สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กวางนะคะจากช่อง Summer Channel ไม่ได้เจอกันนานวันนี้แอบมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนีงานมาเนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลทุ่งพึ่งนะคะอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี วันนี้เราได้แบบมาเจอบ้านหลังหนึ่งที่แบบว่าเราชอบมาก happy มากๆก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆแบบมาดูบรรยากาศอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเนาะวันนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้กวางพามาดูบรรยากาศแบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะคะ ไปเดี๋ยวไปดู insert เลยแล้วกันนะคะไปเลย